สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกับช่อง TAN Chanel นะคะทุกคน วันนี้มาในหัวข้อเรื่องการทำคลิป Reels การโพสต์รูปใน Facebook นะครับทุกคนนะ การเป็นครีเอเตอร์นะคะทุกคนสำหรับใครที่คิดจะเริ่มหรือคนที่ทำอยู่แต่ยังไม่ได้เครื่องมือสร้างรายได้นะครับทุกคนนะ บางคนท้อบางคนเหนื่อยเพราะว่าบางคนผู้ติดตามไม่มี บางคนเริ่มจากศูนย์ บางคนเริ่มจากแบบผู้ติดตามน้อยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเราทำทุกวันให้สม่ำเสมอ ลงคลิป ลงรูป ลงภาพนิ่ง ลงสตอรี่ทุกวันนะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวสักวันมันก็เป็นวันของเราเองนะคะ ทุกคนนะ เราเราคิดเสมอว่าเราทำแล้วเรามีความสุข เราทำแล้วเราสบายใจนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาได้ตังค์เยอะ หรือว่าเขามีคนติดตามเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะไรมาเนี้ยนะคะ ทุกคน เราคิดซะว่าเราทำแล้วเรามีความสุข เราทำแล้วเราสบายใจนะครับทุกคนนะ เราคิดเสมอว่าเราทำเพื่ออะไรนะคะ ทุกคนนะ ถ้าเราทำเพื่อเราสร้างรายได้แน่นอนทุกคนทุกคนที่มีคนติดตามเยอะ มียอดวิว มีมียอดเข้า มียอดเงินโอนเข้าบัญชีเยอะนะคะ ทุกคนเขาก็ผ่านจุดจุดนี้มาเหมือนกันนะครับ อยากฝากไว้นะคะ ทุกคนนะ ใครที่คิดจะเริ่มหรือว่าใครใครที่ทำอยู่และแต่ยังไม่ได้เครื่องมือสร้างรายได้ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ทุกคนนะ คือคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเราคิดแค่นี้พอเราไม่ต้องเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ทุกคนเราทำแล้วเรามีความสุขทำไปเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องไปมองกับช่องอื่น ไม่มองกับคนอื่นนะคะ ทุกคนนะเพราะว่ามันจะทำมาทำให้บั่นทอนจิตใจของเราว่าเฮ้ยทำไมเราลงแบบนี้ไม่มียอดวิวไม่มีคนดูนะคะ ทุกคนนะเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับทุกคนเพราะว่าคนที่ทำมาก่อนหน้านี้เขาก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาผ่านมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ อยากฝากทุกคนนะครับ ใครที่เริ่มทำก็คือทำเลยนะคะ ทุกคนนะเริ่มเลยเปิดครีเอเตอร์ทำเลยนะคะ ทุกคนสร้างคอนเทนต์ลงคลิปลงรูปนะคะ ทุกคนในทุกวันอย่างสม่ำเสมอก็พอนะคะ ทุกคนนะค่ะใครสนใจนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง TAN Channel ด้วยนะคะ ทุกคนอย่าพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย